สวัสดีครับเดี๋ยวพบกับบ่าวสารคามอีกแล้วครับพี่น้องวันนี้บ่าวสารคามเล่นงานสูงพี่น้อง เออ หวาดเสียวขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปครับผม สูงพี่น้องครับโอ้ เกือบซ้ำภูเขาแล้วพี่น้องเอ้ย สูงมาก น่ากลัว นะครับ สะพานนะครับพี่น้อง นี่ครับทีมงานครับสูงเสียดฟ้าครับ ทีมงานสูงเสียดฟ้าครับผม วันนี้ ลุยงานประกอบแบบนะครับผม งานเล็กเราไม่ทำเราทำแต่งานใหญ่ๆครับผมนี่นะครับพี่น้อง อันจอนความปลอดภัยครับผม ติดมั่งนะครับกันตกนะพี่น้อง ติดมุงกันตกนะครับ นี่คือทีมงานเราครับทีมงานสายดึงครับ บัวเชษครับผม ครับพูดกับ ทีมงานเท่ากันครับผม สมพรครับผม สมพรคนหนองคายครับ นี่ครับงานของบ่าวสารคามอยู่ประมาณนี้พี่น้อง นี่ครับผมสร้างเหล็กอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับผมนี่ครับผมอันนี้คลองไว้นะครับผมกันตกเนาะ โอ้แล้วก็ทีมงานอีกนึงครับผม นี่ครับทีมงานนะครับ เรื่อยๆนะครับพี่น้อง โอ้นี่ ก็ แจ๋วเลย
จัดก่อนทำไม
แจ๋วเลยครับ ทีมงานเรานะครับผมมือเข้า บรรยากาศก็จะออกเย็นๆจังหน่อยนะพี่น้องช่วงนี้นะครับผม เดือนสิบก็จะออกแล้วหนาวเย็นๆจังหน่อยนะครับผมแต่ว่าบ่หนาวมากครับ นะครับผมเดี๋ยว เดี๋ยวพาชมตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะเดี๋ยว
หัวหน้ามาอยู่ให้ถ่ายรูป
ตอนนี้ สิ้นไปก่อนนะครับ เดี๋ยวชมตอนต่อไปนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาสารคาม ถ่ายรูปตอนเนื่องนะพี่น้อง ชมคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ